คุณผู้ชมนะครับสวัสดีซีทุกท่านนะครับมีผู้โชคดี
ผลบุญนั้นที่ท่านได้ทำในวันนี้แล้วก็
มาถวายไก่
วันที่ผ่านมา
อุ้ยไก่ใหญ่
ผลบุญนั้น
ได้
ขอให้หนุนนำทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขกายสบายใจ
โอ้ได้ ห้าคู่บ่
มีความสุขรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใด้ก็ขอให้สมหวัง
สี่ห้าคู่ โอ จ้าสาธุสาธุ
ตามปรารถนาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีมีสุขตลอดไปแล้วก็บุญบารมีหลวงปู่สวงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกๆคนนะครับสาธุสาธุ
โอ้จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว คอยเข้ามาเลยเท่าเนี่ย โอ้ทะเบียนรถ โอ้โหหนึ่งเก้าห้าสามนะครับถวายไก่หลวงปู่ ไปมารถก็เยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับรถมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตามไก่ใหญ่นะครับใหญ่สุดนะครับมาถวายที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน เพราะว่ามีโชคนะครับโชคดีนะครับโชคดีเกี่ยวกับ การงานนะครับเนาะการงาน
รอเวลาเอา ไก่จนสักพักให้คนคือเสียงก็จะขึ้นว่าพร้อมกันนะครับ นี่ก็รู้สึกว่ายาวแล้วนะหางเริ่มยาวแล้วครับ นะครับคู่ใหญ่หนึ่งคู่และคู่คู่กลางอีกสองคู่นะครับก็มาถวายหลวงปู่ หลายคนหลายท่านว่าทำไมต้องถวายไก่เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่ไก่ว่าวหลวงปู่อยู่ที่ไหนก็จะมีว่าวและไก่ พร้อมกองไฟอยู่หน้ากระท่อมนะครับ
มาจากทางไหนครับนี่
ปากช่องจ้ะ
ปากช่องโอ้
ปริศนาธรรมที่หลวงปู่ได้ให้ไว้ก็
ได้โชคลาภไหมครับ
ลูกหลานก็จะทำ
ถูกประจำไหมครับ
มามาสามสี่ปีนี่แล้วจ้ะ
สืบ ต่อมาเรื่อยๆเป็นปริศนาธรรมคำสอน
โอ้
แต่ไปไว้ทีละหนึ่งสามคู่
ไก่ว่าวนั้นมีปริศนาธรรม
สามคู่มาไว้นี่
มาไว้นี่สามคู่
หลายท่านนะครับส่ง ส่งหมายเลข
สองคู่
สาม
ทะเบียนรถ
ไว้นี่สามคู่นู่นสอง
ที่เอาไก่มาถวายนะครับก็
สามเอามาสามคู่คู่เล็กคู่กลางคู่
อาจจะเป็นส่วนเหมือนว่าหลวงปู่นั้นให้ให้โชคให้ลาภลักษณะเป็นแบบนี้นะครับคือ
โอ้โหเล็กก็กลาง
ทะเบียนรถที่
อันก็
นำไก่มาถวายก็จะเป็นโชคลาภ
อ่า
คือแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภหลวงปู่ให้แบบไหนก็จะได้แบบนั้น
นี่ดิเก็บ
ไว้ตรงนี้เลยวะ
ก็ขอบคุณคุณพี่ที่มาจากโคราชนะครับที่เอาไก่มาถวายจากอำเภอปากกลางและคู่เล็กเป็นสามคู่นะครับ
อันใหญ่ ถูกลอตเตอรี่ห้าสิบใบเลยเหรอ ถูกลอตห้าสิบใบเลยครับ
ถูกห้าสิบสามใบ
โอ้ห้าสิบสามใบ
แล้วก็ใต้ดิน
ดูทะเบียนรถนี้
สี่แสนกว่า
ดูทะเบียนรถนี้อะไรนะห้าสาม
ค่ะ ห้าสาม
ห้าสิบสามใบ โอ้ย
ตั้งแต่วัดที่หลวงปู่สวงอยู่เนี่ยค่ะ
วัดไผ่
วัดไผ่อ๋อ
ไม่ใช่ที่อ๋อวัดไผ่พัฒนา
จ้าวัดใหญ่
ไผ่พัฒนาที่สังขารท่านอยู่นู่นเนาะ
ค่ะ อันนั้นสองคู่นี่ใหม่อีกแล้ว
คุณนี่เลี้ยงมาโชคดีใช่ไหมคะ
งวดที่แล้วก็ถูก
โอ้สามแสนกว่า
เท่าไหร่คะ
เมื่อที่แล้วสามแสนกว่าวันนู้นล้านกว่า
อ๋อ
อุ้ยล้านกว่า
ทั้งล้านทั้งแสน มาหมดเลยก็เลยเอา
วันนี้
มาหมดเลยค่ะ
มาถวาย
วันนี้จะเอากี่ล้านเนาะ
โอ้แล้วแต่หลวงปู่จะเวทนา
จะโอ้ยสาธุสาธุ
ดีจังเลยนะคะเนาะ มาด้วยกันทุกคนแล้วค่ะ
ต้องจุดธูปบอก
ต้องต้องจุดที่นู่น
หรือเราไปจุดที่นู่น
ค่ะเราไปจุดที่นู่น
จ้ะเราตั้งไว้ก็จุดธูปบอก
เราต้องไปจุด
จุดนี้ด้วย
จุดนี้
ที่วัดไผ่
ก็ได้
ได้ไหมหรือจุดที่นู่น
ต้มนี่ด้วย
จ้ะ
จุดกระท่อมนี่ดีกว่า
ได้ได้ค่ะ
เราไว้นี่
คืออันใหญ่ไว้นี่ก็ได้อัน
หนักมากเลยค่ะ
เอออันเล็กไว้นี่ก็ได้เอ้ยอันใหญ่ไว้นี่อันเล็กไว้นู่นก็ได้
ไว้หมดนี่แหละ นั่นแหละไว้หมดนี่แหละ
วันนี้เลยเนาะ
เอาไว้ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวงวดหน้าไปไว้นู่น
อืม หัวหน้าใหญ่กว่านี้
งวดหน้า
วันได้ใหญ่ไหม
เดี๋ยวถูก
ใหญ่กว่านี้ต้องไว้ข้างถนนมา
นี่คือ จากจากปู่ฝันได้ยังไงมาพี่
โอ้ยฝันตอนตอนที่ถูกหกเก้าที่ได้เป็นล้านแกไปชี้ท้ายรถที่ที่บ้านมีรถฟอร์จูนอีกคันหนึ่ง
หลวงปู่นะคะ
อืมก็ถูก
ค่ะแกไปชี้ที่ท้ายรถอ่ะ
อ๋อ
หกเก้า
ฝันให้หลวงปู่เลยบอก
คันนี้ไม่ใช่คันนี้เนาะ
เห็น อ๋อคันนี้ถูกห้าสาม
อืมคันนี้ถึงห้าสาม
อืม
ที่ เราฝันว่าหวยออกอะไรวะว่า กูตายแล้วเนี่ย
เออเออห้าเจ็ด
นั่นก็ไปซื้อเจ็ดห้าศูนย์
ใช่เจ็ดห้าศูนย์รู้ไหมว่ากูตายแล้วกูอายุเท่าไหร่
เออ นั่นก็ถูก
ก็เลยไป search ดูแกอายุเจ็ดร้อยห้าสิบปี
ปู่ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ก็ถูกค่ะ
หวยออกเจ็ดศูนย์
ถูกเจ็ด
เจ็ดศูนย์
ไอ้วันนั้นมันออกเจ็ดศูนย์
โอ้งวดเจ็ดศูนย์
แต่ถ้าออกห้าศูนย์เราฟุกอยู่แล้ว
แล้วงวดนี้นะ
วันนี้ยังไม่ฝันเลย
โอ้โห โอ้หนักมากเลย
หนักค่ะ
ยังไม่ได้ นี่ไงยังไม่
โอ้ใหญ่ ข้างบนเลยก็ได้งั้นโอ้โห หนักมากเลยคู่ใหญ่มากครับคุณผู้ชมนะอ่ะ โอ้ ปลังแต่สเลนบ่ เนาะ โอ้ใหญ่มากครับ ก็ถูกเป็นล้านนะครับคุณผู้ชมถูกเป็นล้านจริงๆนะครับแอดขอฝากทะเบียนรถเดี๋ยวแอดจะตามดูว่าเขาจะขอเลขงวดนี้ได้ยังไงแต่ว่ายังไม่ฝันนะ เออ ครับอ่ะ องค์ไก่ใหญ่มากถวายสองคู่นะครับน้องคู่เล็ก กับคู่ใหญ่นะครับอ่ะ ดูทะเบียนรถอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะนี่ฮะ ทะเบียนรถให้ดูแบบชัดๆเลย หนึ่งเก้าห้าสามหนึ่งเก้าห้าสามนะครับหนึ่งเก้าห้าสามนะครับ
ครับ ครับสักพักก็จะได้ขึ้นเบ้าถวายหลวงปู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจัดแจงไก่แป๊บหนึ่งก็ ทุกท่านที่มาทีหลังก็ยังไม่ได้ต่อหางว่าวบนศาลาได้เลยนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะไปตั้งตรงต้นจบก
ก็ถูกเป็นล้านจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะถูกเป็นล้าน
ปณีชาแนลนะครับก็เกี่ยวกับ เลขก็ ก็มีทุกทุกวันนะครับท่านใดที่อยากจะรู้เกี่ยวกับหลวงปู่สวงหรือรู้สถานที่แห่งนี้ก็ติดตามได้ตามช่อง YouTube อยู่ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็มณีชาแนลนะครับ ก็วันนี้ก็มี ถ่ายไปหลายคลิปมีถ่ายทอดสดด้วยนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
ทำบุญในวันนี้
ครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังต่อหางว่าวอย่างมาเรื่อยๆนะครับอีกสักพักก็คงจะได้ขึ้น อาจจะถึงเวลาจริงๆเพราะว่า หลวงปู่นะให้เป็นเวลาที่สมควรถึงจะได้ขึ้น เป็นปริศนาธรรมบางคนก็ดูเวลาขึ้นว่าเวลาเท่าไหร่ก็เอาไปเสี่ยงโชคเกี่ยวกับโชคลาภอันนั้นก็มีมาตลอดนะครับมีมาเยอะแล้วก็ โชคดีมาตลอดนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเวลาขึ้นว่าวเท่าไหร่เวลา ที่ว่าวขึ้นสู่ยอด ต้นจบกเวลาเท่าไหร่ก็ให้ดูเวลานั้น เป็นปริศนาธรรมของหลวงปู่นะครับ
เขียนที่นู่นเหรอคะ
ใครที่ที่ โทรหาว่า
อยู่สี่มุม
นอนด้วยกันเมื่อคืนสวัสดีครับ
หลายๆท่านที่ได้ต่อหางว่าวแล้วก็ให้ลงชื่อด้วยนะครับลงชื่อ
นอนด้วยกันเมื่อคืนนี่ เจอเจอไหมเมื่อคืนนี่เจออะไรดีๆไหม
ร่วมทำบุญ ในกระดาษแล้วก็จะแปะไว้ในว่าวเพื่อขึ้นถวายหลวงปู่นะครับก็
หลับอย่างเดียวเลย จับโอ้ หลวงปู่นะ
หลวงปู่พูดเรื่องหลวงปู่ปิติ
โอ
อัน้เดียวสิเอาให้เบิ่ง เพราะว่าที่ที่หลวงปู่ส่วนมากไม่ได้ฝันมีแต่หลวงปู่ให้แบบให้แบบจะๆเลย
ปึ้ม ให้เป็นตัวเลข
ให้เป็นตัวเลขเลย หลวงปู่ให้ ให้เป็นตัวเลขเดี๋ยวเอาให้เธอเบิ่งเด้อเดี๋ยว
ครับคุณผู้ชมนะครับก็ บรรยากาศนะครับเราขึ้นว่าวเนาะเราขึ้นว่าว นะครับเราขึ้นว่าวว่าจะเสร็จ ว่าจะขึ้นเวลาเท่าไหร่นะครับรอเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จะได้ขึ้นว่าวเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาเยอะเหมือนกันนะครับคนถูกเป็น เป็นล้านก็มานะครับเนาะวันนี้ก็เอา ไก่ใหญ่มาถวายนะครับ ทะเบียนรถก็สำคัญจริงๆนะครับเนาะ แต่ใครชอบทะเบียนรถก็ทะเบียนรถที่ถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ ขึ้นว่าวนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นะทยอยมาเรื่อยๆ ทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะ ก็ เดี๋ยวสรุปเลขในว่าวอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยว รายชื่อก็เยอะนะครับพอสมควรเลยเครื่องว่าวยาวเหยียดไม่รู้ยอดว่าวเท่าไหร่ ใจจริงก็อยากรู้ยอดว่าวแต่ก็นับยากมากตอนนี้ เนาะ ยอดว่าวเดียวยอดว่าวเดี๋ยวแจ้งทีหลังก็ได้ เนาะเพราะนับยากไม่นิ่งกลัวมันจะเคลื่อน นะครับ น่าจะน่าจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปขึ้นว่าว นะครับ เหลือกี่นาทีพิทัศน์ที่จะขึ้นใกล้แล้วเนาะ
หมดแล้วก็น่าจะใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ช่วยก่อน
อ่ารอพี่ผู้ช่วยกำลัง ดูเวลานิดนึงนะครับ อ่ะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้ก่อนจบก็ให้ดูเลขนะครับนะเลขปั่นพิทัศน์ นะครับ
คืน
เมื่อคืนนะครับเนาะ
หลวงตาให้เงินห้าร้อย
ลงตายเงินห้าร้อย
ครับ
จะมีหมาอยู่สี่มุม
กับสี่โมง
นั่งเฝ้าบ่เลย
นอนเฝ้าเลยนอนเฝ้าคนนอนในเต็นท์
โอ้สี่มุมเลย
ครับสี่โมงเสียดายผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้เมื่อคืน
อืม ครับอ่ะ
ตอนแรกว่าจะไล่ แต่ก็คือหลวงตาให้มาอารักขาก็เลยไม่ไล่เขา
อ่ะเลขเลขฝาเครื่องดื่มเมื่อเช้านี่ครับแปดสองสองหรือหกสองสองนะ
ลอตเตอรี่ก็ได้สองใบครับเก้าสองสองกับแปดสองสอง
เก้าสองสองแปดสองสอง
ครับก็ถวายหลวงปู่สองใบ
อันนี้ของใครมาถวายต่อ
ครับตอนนี้หางว่าวก็น่าจะหมดแล้วก็จะได้เอาไปที่
ของขุมทรัพย์พญานาคชุดหนึ่งแล้วก็ของใครไม่รู้ชุดหนึ่ง
อ๋อ
ต้นจบกเลยนะครับ เพื่อที่จะขึ้นถวายหลวงปู่สวงนะครับ ก็หลายคนหลายท่านรอรอดูว่าหางว่าวเท่าไหร่หน้าแล้วก็มณีชาแนลนะครับ
อยู่ไหนเนาะ
ก็จะได้ รวมยอดเท่าไหร่ก็จะได้ลงใน รายละเอียดให้ทีหลังนะครับแต่ตอนนี้ถ้าใครที่นับได้ก็ลองลองนับดูก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นก็จะเพราะว่าหลายคนหลายท่านอยากจะทราบจำนวนหางว่าวร่วมบุญเท่าไหร่ก็จะเอาไปตรงๆเลยนะครับ เพื่อเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ เสี่ยงโชค แต่ถ้าเลขที่มี ในแผงลอตเตอรี่อาจจะไม่พอกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังลองลองนับดูก่อนนะครับคร่าวๆว่าประมาณเท่าไหร่ ก็จะเดาจะเอายอดหางว่าวนี้ไปเสี่ยงโชคนะครับ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนทุกท่านที่มาที่นี่ก็หวังจะมีโชคมีลาภนะครับ ก็คือหลวงปู่นั้นจะให้แบบแบบไหนให้ในทางไหนก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หลายคนหลายท่านรอรอรอดูว่าหางว่าวจะเท่าไหร่
อ่ะรอดูเลขว่าวกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับเดี๋ยวอีกอีกสักพักก็จะได้ขึ้นนะครับ
รอดูขึ้นว่าวอีกคลิปหนึ่งเนาะ
เพราะตอนนี้กำลังกำลังนับดูหางว่าวคร่าวๆนะครับ
อ่ะลำลากันไปนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับ
แต่ถ้านับได้วันนี้เลยก็ดีแต่ถ้านับไม่ได้ก็คงจะ
สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม